Atomic Breath ของก็อดซิลล่าเนี่ยมันอันตรายเหลือเกินครับ ซึ่งไอ้คองก็รู้ดีครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องกระโดด <laughs> จังหวะที่เป็นการยืนยัน น่าจะเป็นการแบบว่าตอกหมุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่าเมกะก็อดซิลล่ามีแน่แต่จะโผล่มากน้อยแค่ไหน อันนี้ต้องรอดูในหนัง เพราะ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Trailer Talk นะครับ ดำเนินรายการโดยผมจีน Viewfinder ครับ รายการที่เราจะหยิบเอาตัวอย่างหนังที่น่าสนใจในแต่ละสัปดาห์นะครับ เอามาพูดคุยกัน เอามาถอดรหัสกันทีละชั้นทีละชั้นเลยครับ เราจะได้เห็นว่าตัวอย่างนั้นๆ มีอะไรแอบซ่อนเอาไว้ให้เราดูบ้างในหนังเต็มๆนะครับ เรียกว่าเป็นการเตรียมตัวอุ่นเครื่องแล้วก็เป็นการกระตุ้นตัวเองก่อนหนังเต็มๆจะเข้าฉายครับ และสำหรับตัวอย่างหนังที่จะพูดถึงในสัปดาห์นี้นะครับ ไม่มีเรื่องไหนที่จะสำคัญไปมากกว่าหนังเรื่องนี้แล้วครับ ย้อนหลังไปเมื่อประมาณ เจ็ด ปีที่แล้วนะครับ เราได้รู้จักกับ Godzilla เวอร์ชันฮอลลีวูดครั้งใหม่ที่เขาเอากลับมา reboot นะครับในปี สองพันสิบสี่ ครับ เป็นจุดเริ่มต้นของ Monsterverse นะครับ หลังจากนั้นในปี สองพันสิบเจ็ด ก็มี Kong Skull Island เข้าฉายนะครับ ตามมาด้วย Godzilla King of the Monster ในปี สองพันสิบเก้า ครับ เรียกว่า เจ็ด ปีที่ผ่านมาเราได้เริ่มก่อร่างสร้างตัว Monsterverse หรือว่าจักรวาลสัตว์ยักษ์เนี่ยไปพร้อมๆกันครับ และณวันนี้ มันคือศึกใหญ่ศึกสำคัญศึกวันทรงชัยที่ตัวละครสัตว์ยักษ์สองตัวสำคัญจาก Monsterverse จะได้มาปะทะกันครับใน Godzilla Vs Kong นั่นเองครับ งานนี้นะครับกำกับโดยผู้กำกับฝีมือดีนะครับ แกชื่อว่า Adam Wingard ครับ งานที่เคยกำกับมาก็มีทั้ง You Are Next นะครับ แล้วก็ The Guest ครับ ถือว่าเป็นผู้กำกับสาย thriller หรือว่าหนังระทึกขวัญที่ฝีมือดีไม่น้อยแหละครับอ้าวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราไปดูตัวอย่าง Godzilla Vs Kong กันดีกว่าครับ หนังเปิดตัวด้วยภาพของเมืองถล่มทลายนะครับ จะเห็นว่าไอเหตุการณ์สัตว์ยักษ์ถล่มโลกที่มันถูกปลดล็อกมาตั้งแต่ Godzilla King of the Monster เนี่ยยังไม่หยุดครับ ภัยพิบัติสัตว์ยักษ์ถล่มโลกเนี่ยยังคงอยู่ครับ แล้วดูเหมือนว่าความหวังของมนุษย์ในการเอาไอสัตว์ยักษ์เหล่านี้ออกไปให้ได้เนี่ยก็คือคิงคองนั่นเองครับ มนุษย์ก็เลยตัดสินใจนะครับไปพาเอาตัวคองที่เคยปรากฏตัวในหนัง Kong Skull Island นะครับ ตอนนั้นเป็น setting อยู่ในช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ มนุษย์ในโลกปัจจุบันมีการส่งทีมงานไปจับคิงคองขึ้นเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดยักษ์มานะครับ เราก็ได้เห็นครับว่าโอ้โหขนาดของมันเนี่ยใหญ่โตอลังการกว่าหนังภาคแรกมากๆ เดี๋ยวเราจะกลับมาพูดถึงเรื่องขนาดกันนะครับ หลังจากนั้นหนังก็เปิดตัวตัวละครตัวสำคัญครับ แกมีชื่อว่าเห็นด้านหลังกันไหมครับ แกมีชื่อว่าเนธานลินครับ เนธานลินเนี่ยรับบทโดยอเล็กซานเดอร์ สการ์การ์ดนะครับในบทบาทของนักธรณีวิทยาที่กำลังจะมีบทบาทในภารกิจสำคัญครับ และในภารกิจที่ว่านี้ก็เพื่อที่จะ หยุดสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นให้ได้ครับหนังเปิดตัวตัวละครที่น่าจะสำคัญกับหนังชุดนี้ที่สุดตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวละครเด็กผู้หญิงครับเด็กผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าเจียครับเจียเป็นเด็กชนเผ่าที่ดูจากเสื้อผ้าเนี่ยดูไม่ปกตินะครับไม่ใช่คนที่อยู่ในสังคมเราธรรมดาไม่ใช่คนที่อยู่ในโลกปัจจุบันที่เรารู้จักครับแต่ว่าดูจากชุดเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเนี่ยผมว่าถ้าเราลองไปเทียบกับหนัง Kong Skull Island นะครับเราจะจำได้ว่ามีชนเผ่าที่อยู่บน Skull Island ที่บูชาคองอยู่เนี่ยเขาจะผูกผ้าเขาจะมีการห่มผ้าชุดสีแดงครับซึ่งเป็นสีแดงที่คล้ายกับชุดที่เด็กเจียเนี่ยสวมใส่ครับโดยตัวละครเจียเนี่ยแสดงโดยนักแสดงเด็กที่ไม่เคยมีผลงานมาก่อนนะครับชื่อของเธอก็คือเคลลี่ฮอตเทิลครับความพิเศษของเคลลี่ฮอตเทิลก็คือประเด็นสำคัญเธอเป็นเด็กที่มีความพิการทางด้านหูครับพูดง่ายๆก็คือเธอเป็นเด็กหูหนวกนั่นเองนะครับตัวเคลลี่ฮอตเทิลเนี่ยเธอพิการทางหูโดยเกิดมาในครอบครัวที่หูหนวกกันมาตามกรรมพันธุ์ครับเรียกว่ามาจนถึงรุ่นเธอเนี่ยเป็นรุ่นที่สี่แล้วครับนั่นทำให้มีความพิเศษตรงที่เคลลี่ฮอตเทิลสามารถใช้ภาษามือได้อย่างคล่องแคล่วครับเราจะเห็นได้จากไอ้ วี ที อาร์ ที่มีการพูดถึงเรื่องของเด็กที่มีอาการพิการทางหูเนี่ยตัวเคลลี่ฮอตเทิลเนี่ยได้ร่วมแสดงอยู่ใน วี ที อาร์ เหล่านั้นเนี่ยอยู่บ่อยครั้งครับนี่แหละครับผมว่าเขาน่าจะ casting เคลลี่ฮอตเทิลมาเพื่อรับบทนี้ด้วยสาเหตุอะไรบางอย่างที่ต้องน่าสนใจแน่ๆครับนอกจากตัวละครเด็กที่ชื่อว่าเจียนะครับอีกหนึ่งตัวละครที่เปิดตัวมาพร้อมๆกับเจียก็คือตัวละครผู้หญิงคนหนึ่งครับที่รับบทโดยรีเบคก้าฮอลล์นะครับตัวละครของรีเบคก้าฮอลล์เนี่ยในตัวอย่างยังไม่ได้พูดอะไรชัดเจนนะครับว่าเธอทำหน้าที่อะไรเธอเกี่ยวข้องกับภารกิจนี้อย่างไรครับแต่ว่าที่ชัดเจนก็คือเธอพูดกับเจียครับว่าเธอสัญญาว่าจะปกป้องเจียซึ่งคองก็ทำแบบเดียวกันครับเราเห็นเด็กเจียเนี่ยเดินเข้าไปหาคองที่อยู่บนเรือนะครับในฉากนี้เนี่ยจริงๆเจียก็อยู่ในนี้แล้วนะครับแต่ว่าเห็นไหมครับขนาดของคองเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงไปจริงๆครับถ้าเราเทียบกับหนัง Kong Skull Island เนี่ยตอนที่ตัวละครของบลีลาสันไปอยู่ในมือของคองในหนังเรื่อง Kong Skull Island หรือว่าตอนที่ตัวละครของทอมฮิดเดลสตันกับบลีลาสันไปยืนอยู่ตรงหน้าผาแล้วเจอกับคองเอาหน้ามาจ่อใกล้ๆเนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยครับว่าจริงๆคองถ้าเปรียบเทียบกับมนุษย์ใน Kong Skull Island นะครับถ้าตัวผมเป็นคองเนี่ยคนจะประมาณเท่านี้ฮะคนจะประมาณเท่า น่าจะประมาณนิ้วของคองได้นิ้วชี้นิ้วกลางนี่แหละครับไซส์จะประมาณนี้ แต่พอเราดูในตัวอย่าง Godzilla vs Kong เนี่ยเปลี่ยนไปเลยครับคือเจียเนี่ยเป็นเด็กก็จริงนะฮะถ้าเป็นเด็กเล็กเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ถูกไหมฮะประมาณข้อนิ้ว แต่ว่ากลายเป็นว่าพออยู่ใน Godzilla vs Kong เนี่ยตัวละครเจียเล็กเป็นมดเลยครับเหมือนจะเหลือแค่ปลายเล็บของคองเท่านั้นนะครับเราเห็นได้จากตัวอย่างชัดๆเลยครับว่าฉากนี้เนี่ยเจียอยู่ในนี้แล้วนะครับแต่ว่าเราไม่เห็นเจียเลยครับเพราะว่าเจียตัวเล็กมากๆครับยิ่งพอตัวอย่างมัน zoom in เข้าไปใกล้ๆเนี่ยชัดเจนนะครับว่าเหลือตัวเท่ากับมดเท่านั้นแหละครับนั่นคือการยืนยันครับว่าตัวละครคองในหนังเรื่อง Godzilla vs Kong มีการขยายขนาดขึ้นจากหนังเรื่อง Kong Skull Island พอสมควรนะครับ
And I think that in some way, Kong did the same.
ในตัวอย่างหนังเนี่ยเอาจริงๆแล้วยังไม่ได้มีการยืนยันชัดเจนนะครับว่าที่มนุษย์ไปจับคองมาเนี่ยเพราะว่าต้องการเอาคองมาต่อสู้กับก็อดซิลล่า dialogue คำพูดของมนุษย์รวมทั้งบทบรรยายที่ปรากฏในตัวอย่างหนังเนี่ยยังคลุมคลุมเครือๆครับคล้ายๆกับว่ามนุษย์จะเอามาจัดการกับสัตว์ประหลาดอะไรบางอย่างแต่ก็ไม่ได้ยืนยันครับว่าเป็นก็อดซิลล่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอย่างที่เราเห็นครับว่ามันก็มีสัตว์ประหลาดตัวอื่นเนี่ยเพ่นพ่านอยู่หลังจากไอเหตุการณ์ใน Godzilla King of the Monster นะครับแต่ทันทีที่คองขึ้นเรือมาไม่ต้องคาดเดาเลยครับเมื่อเกิดพายุใต้น้ำขึ้นเมื่อเกิดเรือสั่น ไอตัวที่มาเยือนเนี่ยชัดเจนครับมันคือช็อตที่อยู่ในโปสเตอร์นะครับกระโดงก็อดซิลล่ามาทันทีเลยครับพุ่งมาเพื่อโจมตีเรือหรือว่ากลุ่มเรือที่พาคองมาเรียกว่าล่อกันกลางน้ำเลยครับเรือระเบิดกระจุยกระจายครับและก็กลายเป็นช็อตแรกที่เราได้เห็นคองปะทะกับก็อดซิลล่าเต็มๆครับหลังจากที่ก็อดซิลล่าโผล่จากน้ำพรวดมาเพื่อเสยคองที่กำลังสังเกตอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นใต้น้ำกันแน่นั่นแหละครับการปะทะกันก็เกิดขึ้นทั้งคู่ขึ้นไปยืนอยู่บนเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับแล้วก็มีการซัดกันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวครับและไอการซัดกันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยเป็นการยืนยันครับว่างานนี้คองกับมนุษย์ เราอยู่ฝั่งเดียวกันนะฮะในขณะที่คองต่อยก็อดซิลล่ามนุษย์ก็ระดมยิงปืนตึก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 ใส่ก็อดซิลล่าเช่นเดียวกันนะครับ
It's Godzilla.
แต่สุดท้ายก็ต้องระวังอยู่ดีครับเพราะนอกจากขนาดที่ใหญ่โตหนังที่เป็นเกราะแข็งแกร่งแล้วเนี่ยอีกหนึ่งอาวุธที่ก็อดซิลล่ามีแล้วเรากังวลตั้งแต่ก่อนหนังจะเข้าก่อนที่ตัวอย่างจะฉายก่อนอะไรทั้งสิ้นก็คือ Atomic Breath ของก็อดซิลล่าเนี่ยมันอันตรายเหลือเกินครับซึ่งไอ้คองก็รู้ดีครับก็เลยจำเป็นจะต้องกระโดด <laughs> หนีครับทำอะไรไม่ได้นะครับมันรุนแรงมากเดี๋ยวก็ตายห่าไปเหมือนไอ้ Alice in Borderland Atomic Breath มันพุ่งจากในน้ำทะลุเรือขึ้นไปครับคองก็เลยจำเป็นจะต้องกระโดดหนี Atomic Breath ในฉากนี้แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าฉากนี้จะจบลงแค่นี้หรือเปล่านะครับ นอกจากตัวละครมนุษย์ที่เปิดมาตั้งแต่ต้นตัวอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครของอเล็กซานเดอร์ สการ์การ์ดนะครับตัวละครของรีเบคก้าฮอลล์นะครับตัวละครเด็กเจียที่รับบทโดยเคลลี่ฮอตเตอร์นะครับอีกหนึ่งตัวละครมนุษย์ที่ปรากฏตัวมาในตัวอย่าง Godzilla Vs Kong ก็คือตัวละครของนักแสดงญี่ปุ่นคนนี้ครับตัวละครโองูริชุนเนี่ยชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าแกเป็นตัวละครที่มาแทนที่ตัวละครของเคนวาตานาเบะเพราะว่าตัวละครของเคนวาตานาเบะที่อยู่มาตั้งแต่ Godzilla แล้วมาตาย My Friend ใน Godzilla King of the Monster เนี่ยเพราะว่าโองูริชุนรับบทเป็นตัวละครที่ชื่อว่าเรนเซริซาวะครับ คงเป็นญาติฝั่งหนึ่งแล้วฮะฝั่งไหนยังไม่มีการเฉลยนะครับเอารอดูในหนังเต็มๆนะครับว่าแกจะเป็นญาติฝั่งไหนของดรเซริซาวะนะครับโองูริชุนเนี่ยเป็นนักแสดงญี่ปุ่นที่เราคุ้นหน้าคุ้นตามาจากผลงานหนังญี่ปุ่นก่อนหน้านี้หลายต่อหลายเรื่องนะครับแกเล่นทั้ง Crow Zero เป็นตัวละครพระเอกของเรื่องนะครับรวมทั้งรับบทเป็นตัวละครประหลาดประหลาดในเทราฟอร์มานั่นเองนะครับและนี่คือหนังฮอลลีวูดอย่างเป็นเรื่องเป็นราวของโองูริชุนในบทของเรนเซริซาวะครับ
These are dangerous times.
ตัวละครที่กลับมาอีกหนึ่งตัวนะครับคือตัวละครจาก Godzilla King of the Monster นะครับแกมีชื่อว่าดร. มาร์ค รัสเซลนะครับดร. มาร์ค รัสเซลเนี่ยเป็นตัวละครที่มาจาก Godzilla King of the Monster นะครับตัวละครตัวนี้ชัดเจนครับว่าปูมาตั้งแต่หนังภาคที่แล้วแล้วว่าแกมีความรู้แล้วก็แกศึกษาพฤติกรรมสัตว์มาเยอะฉะนั้นแกพอจะรู้ครับว่าพฤติกรรมของ Godzilla เนี่ยแท้จริงแล้วมันต้องการอะไรกันแน่แต่ว่าในหนัง Godzilla Vs Kong เนี่ยเราเห็นเลยครับว่าดร. มาร์ค รัสเซลเนี่ยแกพูดเลยครับว่า Godzilla เริ่มทำร้ายผู้คนอย่างไร้สาเหตุครับ
Godzilla's out there and he's hurting people and we don't know why.
นี่เป็นอีกหนึ่งตะกอนที่น่าสนใจครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Godzilla ทำไมจู่ๆมันก็คลั่งขึ้นมานะครับในตัวอย่าง Godzilla Vs Kong เนี่ยไม่ได้มีแค่ดร.มาร์ค รัสเซลปรากฏตัวมาให้เราเห็นครับพ่อมาลูกสาวก็ต้องมาเหมือนกันครับและลูกสาวของแกเนี่ยที่ชื่อว่าเมดิสันรัสเซลเนี่ยโตขึ้นจากหนังภาคแรกเยอะนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ Godzilla King of the Monster เนี่ยเมดิสันรัสเซลก็มีการศึกษาเรื่องของโมนาคเรื่องของไอสัตว์ยักษ์เนี่ยโอ้โหมีการทำแผนที่เอาไว้เต็มไปหมดเลยครับแล้วตัวเธอก็ไม่ได้กิ๊กก๊อกเหมือนภาคแรกแล้วนะครับเริ่มมีทีมงานครับแล้วก็โตเป็นสาวขึ้นพอสมควรนะครับกับตัวละครเมดิสันรัสเซลของมิลลี บ็อบบี้ บราวน์นะครับที่พูดง่ายๆน่าจะเป็นตัวละครนางเอกของ Godzilla Vs Kong นี่แหละครับซึ่งสิ่งที่เมดิสันรัสเซลพูดในตัวอย่างนะครับมันก็สอดคล้องกับที่ดร.มาร์ค รัสเซลเนี่ยพ่อของเธอพูดครับเธอบอกว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เราไม่เห็นกระตุ้นก็อดซิลล่ากระตุ้นมันอยู่ไอ้ตรงนี้ยังไม่มีการเฉลยนะครับว่าไอ้อะไรบางอย่างที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับ
There is something provoking him that we're not seeing here.
หลังจากตรงนี้นะครับในตัวอย่างก็มีการพูดถึงหรือตำนานจะเป็นความจริงไอ้คำว่าตำนานจะเป็นความจริงเนี่ยผมคิดว่าถ้าคิดกันดูดีๆแล้วเนี่ยน่าจะไม่ใช่ว่าตำนานก็อดซิลล่าปะทะกับคองครับเพราะว่าไอ้เรื่องสัตว์ยักษ์เนี่ยรู้กันมานานแล้วในตัวอย่าง Godzilla Vs Kong เนี่ยมันมีช็อตที่ตัวละครของ Rebecca Hall พูดชัดๆเลยครับว่าหรือตำนานจะเป็นความจริงมันเคยเกิดสงครามขึ้น
The myths are real. There was a war.
ไอ้สงครามในอดีตที่ว่าเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเราไม่ได้เห็นชัดเจนครับแต่ว่ามีปล่อยออกมาครับผมว่าภาพในช็อตช่วงเนี่ยน่าจะเป็นการ flashback ภาพในอดีตครับภาพเหตุการณ์สงครามสัตว์ยักษ์ที่เกิดขึ้นในอดีตซึ่งมันไม่ใช่แค่ก็อดซิลล่ากับคองสู้กันนะครับแล้วก็ปัจจัยสำคัญก็อาจจะไม่ได้มีแค่สัตว์ยักษ์ครับเพราะเราเห็นเหมือนกับมี ยานบินประหลาดประหลาดอยู่ข้างหลังฮะ ยานบินที่ไม่เหมือนยานบินของมนุษย์ ผมไม่แน่ใจครับว่าอันเนี้ย มันจะเกี่ยวอะไรกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกันแน่ ที่บอกว่าผมค่อนข้างแน่ใจนะครับว่าไอ้ช็อตที่เราเห็นสงครามในอดีต หรือว่าตัวคิงคองสู้กับอะไรบางอย่างอยู่เนี่ย มันน่าจะไม่ใช่ภาพเหตุการณ์ในปัจจุบัน มันน่าจะเป็น flashback เนี่ยก็เพราะว่าในช็อตที่คองถือขวานที่เป็นสีแดง แล้วมียานบินเล็กๆอยู่เต็มไปหมดเนี่ย เราเห็นมันสู้กับสัตว์ประหลาดที่เป็นเหมือนงูอยู่ครับ แล้วไอ้สัตว์ประหลาดที่เป็นเหมือนงูบินได้เนี่ย เป็นการสู้กันบนเกาะครับ ซึ่งสู้กันบนเกาะ มันเหมือนโลกล้านปี มันเหมือนโลกในอดีตมากกว่าครับ จริงเท็จแค่ไหนอันนี้ต้องรอดูในตัวอย่างหนังเต็มๆนะครับ แต่อีกหนึ่งสิ่งที่เราเห็นในตัวอย่างนี้ชัดๆก็คือ เราเห็นเลยครับว่าเขามีตัวละครใหม่อีกหนึ่งตัวครับ เป็นมอนสเตอร์ตัวใหม่ที่ปรากฏตัวมาแต่ไม่ยืนยันนะครับว่าไอ้วอร์แบทหรือว่าโนซากิตัวนี้เนี่ยมันจะมีบทบาทมากน้อยแค่ไหนใน Monsterverse ครั้งนี้นะครับ แต่ว่าอย่างน้อยๆมันก็ปรากฏตัวให้เราเห็นแล้วล่ะครับ มีข้อเท็จจริงน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งครับ เกี่ยวกับสัตว์ประหลาดวอร์แบทที่เราเห็นนะครับ คือคำว่า War Bat War Bat ลองออกเสียงตามครับ War Bat มันก็พูดยากอยู่นะครับ แล้วมันจะกลายเป็น War Bat แล้วฮะ เขาเปลี่ยนชื่อ War Bat ญี่ปุ่นเปลี่ยนนะฮะ ต้นฉบับเนี่ยญี่ปุ่นเปลี่ยนชื่อที่ตั้งมาว่า War Bat ครั้งแรกเนี่ย เพราะว่าไป test ครับ ว่าเด็กญี่ปุ่นออกเสียง War Bat ยาก War Bat War Bat อย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วทีมงานที่ออกแบบตัวละครตัวนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออเปลี่ยนชื่อไอ้งูยักษ์มีปีกที่ชื่อว่า War Bat เนี่ยเป็นโนซากิละกัน เด็กญี่ปุ่นจะได้ออกเสียงง่ายหน่อยนะครับ นี่คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับตัวละคร War Bat ที่จะมาปรากฏตัวใน Godzilla versus Kong ครั้งนี้ครับ ถึงแม้ว่าเรื่องของตำนานจะมีการงำอะไรบางอย่างเอาไว้นะครับก็อดซิลล่ากับคองจะเป็นแค่สองตัวที่สู้กันจริงๆจังๆในเรื่องหรือเปล่าเนี่ยทั้งหมดนี้ยังไม่มีอะไรชัวร์นะครับจะมีตัวแปรอะไรสอดแทรกมาหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ต้องรอดูในหนังเต็มๆครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยผมได้ยินว่าผู้กำกับแกเคยให้สัมภาษณ์ครับว่าศึกสัตว์ยักษ์ครั้งนี้จะไม่มีการออกมากักๆกลางๆแน่นอนมันจะต้องมีผลอย่างชัดเจนใครแพ้ใครชนะซึ่งโอ้โหเราก็เห็นครับว่าเขาก็ซัดกันจริงๆจังๆนะครับจากช็อตแรกเราเห็นเขาต่อยกันบนเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยแต่คราวนี้ต่อยกันในเมืองครับรถดาววิ่งกันขวักไขว่ครับและช็อตนี้คือไฮไลท์ของตัวอย่าง Godzilla versus Kong ครับช็อตที่เราอยากรู้อยากเห็นมานานแล้วว่าไอ้ Atomic Breath ที่ Godzilla ใช้เป็นอาวุธพิฆาตเป็นอาวุธสังหารเนี่ยมันดูอันตรายนะพ่นทีเดียวน่าจะทะลุคองเลยนะคองจะไปสู้ได้ยังไง สู้ได้ครับเพราะว่าคองกลับมาคราวนี้ไม่ได้มามือเปล่าครับแกมาพร้อมกับอาวุธส่วนตัวอะไรบางอย่างที่หน้าตาเหมือนขวานแล้วมันไม่ใช่ขวานธรรมดาครับมันสามารถรับแสง Atomic Breath ได้แล้วก็ไม่ได้แค่รับได้เพื่อป้องกันตัวเองนะครับมันรับและรวบรวมพลังเพื่อโจมตีกลับไปที่ก็อดซิลล่าได้ครับนี่แหละครับความมันของการปะทะกันระหว่างก็อดซิลล่ากับคองใน Godzilla versus Kong ครับทั้งหมดในตัวอย่าง Godzilla versus Kong ยังไม่จบเท่านี้นะครับเพราะว่าอีกหนึ่งประเด็นที่ผมว่า หลายคนจะรู้สึกครับว่าพี่ลืมพูดไปหรือเปล่ามันมีอันนี้อยู่ในหนังด้วยนะไม่ลืมครับเอามาตั้งข้อสังเกตกันตอนท้ายดีกว่าครับเพราะว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่หลายคนพูดกันมาตั้งแต่ตัวอย่างยังไม่ปล่อยตั้งแต่เรียกว่าตั้งแต่หนัง Godzilla Vs Kong ด้วยซ้ำไปครับพูดกันมาตั้งแต่ Godzilla King of the Monster พูดกันมาตั้งแต่หนัง Godzilla ในปี สองพันสิบสี่ เข้าฉายแล้วว่าเมื่อไหร่เราจะได้เห็นมีชา Godzilla หรือว่า Godzilla เหล็กครับ ในตัวอย่างเนี่ยมันมีการ เปิดเผย footage บางส่วนที่ผมว่ายืนยันได้แล้วครับว่าในหนัง Godzilla Vs Kong จะมีมีชา Godzilla หรือว่า Godzilla เหล็กปรากฏตัวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าในตัวอย่างนี้เนี่ยช็อตแรกประมาณ สามสี่ วินาทีช็อตที่เราเห็นว่า มีชาวบ้านโดนถล่มเมืองแล้วก็มีสัตว์ยักษ์อยู่ด้านหลังเนี่ยพูดกันจริงๆเนี่ยถ้าเราเข้าไปดูใกล้ๆนะครับจะว่าก็อดซิลล่าก็ใช่แต่จะว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะครับคือหน้าตามันเนี่ยดูไปแล้วก็อาจจะไม่คล้ายก็อดซิลล่าก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับมันมีกระโดงบางอย่างมันมีความแข็งๆบางอย่างที่ดูแล้วไม่ค่อยเหมือนก็อดซิลล่าครับแต่นั่นไม่ใช่หลักฐานเดียวที่ยืนยันการมีอยู่ของมีชาก็อดซิลล่าหรือว่าเมกะก็อดซิลล่าในหนังชุดนี้ครับจังหวะที่เป็นการยืนยันน่าจะเป็นการแบบว่าตอกหมุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่ามีแน่แต่จะโผล่มากน้อยแค่ไหนอันนี้ต้องรอดูในหนังเพราะในช็อตที่เราเห็นตัวละครเรนเซริซาวะตรง background ตรงจอที่อยู่ด้านหลังมันยืนยันชัดเจนครับว่าเมกะก็อดซิลล่าหรือว่ามิชาก็อดซิลล่ากำลังชาร์จอยู่ น่าจะเป็นคำว่า maximum charge นะครับชาร์จเต็มเปี่ยมแล้วเนี่ย มันจะเป็นแค่ Easter egg แค่นี้หรือว่ามันจะปรากฏตัวเป็นเรื่องเป็นราวเป็นตัวแปรสำคัญในศึกสัตว์ยักษ์ครั้งนี้อันนี้ยังไม่ยืนยันครับแต่ขอละครับ ขออย่างเดียว คือไอ้ก็อดซิลล่าพ่น Atomic Breath แล้วคองเอาขวานรับแล้วจามไปบนกระบาลก็อดซิลล่าเนี่ยผมว่าก็ไม่น่าปล่อยแล้วนะครับอยากเห็นในโรงมากกว่าน่าจะตื่นเต้นกว่านี้คือปล่อยมาให้เห็นว่ามันถือขวานอย่างเดียวเนี่ยแล้วเอามาตีความกันเนี่ยก็พอแล้วสุดท้ายนี้ขอละครับถ้ายังจะมีตัวอย่างปล่อยออกมาอีก แล้วมันจะมีเมกะก็อดซิลล่าหรือว่ามีชาก็อดซิลล่าอยู่ในหนังมากน้อยประการใดก็ตามเนี่ย เก็บไว้ขอดูในโรงหนังนะครับรอดูมันเข้าฉายจริงๆในโรงภาพยนตร์ก็แล้วกันครับเออนี่ก็เป็นตัวอย่างแรกที่แค่ปล่อยมาก็ขนลุกไปทั้งตัวแล้วครับสำหรับแฟนๆหนังสัตว์ยักษ์หรือว่า Monsterverse นะครับก่อนที่หนังจะเข้าฉายในปีนี้นะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะมี footage จะมีภาพจะมีต่างๆนานาปล่อยออกมาให้เราได้เห็นกันเรื่อยๆนะครับเอาไว้ถ้ามันมีตัวอย่างใหม่ออกมาแล้วมันมีอะไรที่เป็นความลับมันมีอะไรชวนให้เราถอดรหัสมากกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวผมจีน Viewfinder จะหยิบมาถอดรหัสให้ทุกคนได้ดูกันใน Major Trailer Talk แบบนี้แน่นอน และนี่คือทั้งหมดของรายละเอียดที่เราอยากจะถอดรหัสให้ดูกันใน Major Trailer Talk ในคลิปนี้นะครับ เรื่องราวของ Godzilla versus Kong อีกหนึ่งหนังฟอร์มยักษ์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้ครับ รอดูครับว่าศึกสัตว์ยักษ์ครั้งนี้จะออกมาสะใจสมการรอคอยขนาดไหนกับ Godzilla versus Kong ครับ แต่วันนี้หมดเวลาของ Major Trailer Talk แล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ผมจีน Viewfinder ลาไปก่อนนะครับ มีอะไรไม่ถูกใจ มีอะไรคิดว่าตกหล่นไป หรือว่ามีอะไรเห็นแย้งกัน คอมเมนต์เอาไว้นะ รออ่านอยู่นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ